ดีค่ะ ชื่อดานะจ๊ะ อยู่อังกฤษค่ะ วันนี้เราจะมาลองชิมลูกอะไรก็ไม่รู้ ตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งจะได้กินวันนี้จ้ะ เห็นเขากินก็เลยอยากจะลองกินดูว่า มันจะมีรสชาติยังไงนะจ๊ะ เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าลูกอะไร แต่เรารู้ว่ามันอาจจะเรียกยากสำหรับเรานะ เราขอเรียกว่าตามความที่เราเรียกมาก็แล้วกัน เราเรียกว่าลูกกระบองเพชรก็แล้วกันนะคะ เห็นเขากินก็เลยจะกิน พอดีไปเจอมาค่ะ ก็เลยจะลองซื้อมาชิมดู เตรียมใส่ถุงมือเรียบร้อย เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีหนาม ไม่รู้ว่าถุงมือนี้จะกันได้หรือเปล่า เราเห็นเขาปอกๆอย่างนี้นะจ๊ะ นี่เลย นี่จ้ะ ปอกแล้วก็ทางๆดู ไม่รู้ว่ากินถูกกินผิดวิธีหรอกเด้อ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่กะบ่ได้เคยกินเด้อจ้ะ อันให้ข่อยเว้าลาวเถาะ ข่อยเว้าไทยบ่แข็งแรง นี่ รสชาติหวาน หน่วยนี่เด้อจ้ะ หวาน เม็ดแข็ง คล้ายๆแก้วมังกรเหมือนที่เขาบอกแหละจ้ะ แต่เย็นๆ แซ่บอยู่ แต่ทำความรู้สึกนะ ถ้าเม็ดบ่ใหญ่ เม็ดบ่แข็งน่ะ แซ่บกว่าแก้วมังกร เพราะว่าข่อยเป็นคนบ่มักกินแก้วมังกร ถ้ามันจืดมันก็จืด ถ้ามันส้มมันก็ส้ม แก้วมังกรนะ อันนี้เขาสิหวานเย็น อร่อย แซ่บอยู่จ้ะ พอกินอยู่ เทื่อแรกในชีวิต เห็นเขากินกัน ข่อยก็พอดี ข่อยไปพ้อ ข่อยก็เลยอยากลองเบิ่งก่อนนะว่า คืออยากอยู่ ก็เลยสิได้ฮู้ มันก็กินได้อยู่เด้ล่ะ ก็แซ่บอยู่จ้ะ แซ่บอยู่ ถามความรู้สึกข่อยแม่นบ่ ข่อยเป็นคนบ่มักแก้วมังกร เพราะว่ามันจืดๆ ข่อยกินเทื่อใดมันก็จืดจังซี้นะ มันจืดแล้วมันก็เม็ดมันบ่เป็นหยังดอก บางเทื่อก็ส้ม มันบ่มีรสชาตินะ ข่อยว่านะ มันสิคือบักแตงโมก็บ่คือบักแตงโม อันแก้วมังกรเด้อนี่ แต่อันนี้เด้อ หน่วยว่างั้นข่อยกินไปมันสิหอม หวาน เย็น อร่อยอยู่จ้ะ แต่เม็ดเขาแข็งใหญ่ เข้าไปในแข้วข่อยที่ว่ามัน อันที่ข่อยไปอุดแล้วมันหลุด ข่อยสิกลับไปอุดใหม่อยู่เมืองไทยอยู่จ้ะ อร่อย ใช่อยู่แต่เม็ดแข็ง ข่อยกลืนลึดกลืนลึดเลย แซ่บ หอม หวาน เย็นๆ กินได้ค่ะ กินได้ กินได้กว่า ถามว่ากินได้กว่า เราชอบกว่าแก้วมังกร เพราะแก้วมังกรจักว่าข่อยสิกินไปเฮ็ดหยัง มันบ่มีรสชาตินะ ถ้าฝรั่งอาจสิมักอยู่แก้วมังกรนะ เพราะว่าฝรั่งเป็นคนกินจืดๆ ข่อยบ่แม่น นี่แหละครั้งแรกเด้อจ้ะ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เด้อจ้า รสชาติก็ใช้ได้ แต่เม็ดเขาเยอะ แล้วเม็ดเขาก็แข็ง ข่อยก็ใส่อันถุงมือ จักมันสิกันได้บ่บุ อันนี้ เปรียบเทียบหมากไม้บ้านเฮาบ่ จักสิเปรียบเทียบกับอิหยัง แซ่บอยู่จ้ะ แต่เม็ดเพิ่นแข็ง ข่อยกลืนลึดกลืนลึด ใช้ได้อยู่จ้ะ จักกินถืกบ่ถืกดอกเด้อจ้ะเด้อ อันข่อยก็ปอกจังซี่ล่ะจ้ะ กิน นี่ล่ะจ้ะ นั่นนี่ ปอกจังซี่นะ จังซี่ล่ะเนาะจ้ะ แม่นบ่ นี่ ข่อยมักอยู่ ข่อยมัก ราคาไม่แพงด้วย ถูก อันกล่องหนึ่งข่อยซื้อมาปอนด์ 29 ได้หลายหน่วยอยู่ แซ่บกว่าแก้วมังกรเด้อ ความรู้สึกข่อยเด้อ เพราะว่าอันกินแก้วมังกรตัวนั้นมันก็จืด บ่จืดก็เปรี้ยว บ่เปรี้ยวก็ มันสิมีจั่งซี้แหละจ้ะ บ่มีรสชาติ บ่เคยมีรสชาติเลย แต่ที่ข่อยกินแก้วมังกรมาเด้อ เออ จืดจืดอยู่ ข่อยบ่มักกินของจืด ผู้ชายก็ต้องแซ่บจั่งซี้นะ นี่ ข่อยก็ปอกกินจั่งซี้แหละ กึลึดกึลึดเอาโลด ระวังเม็ดมันก็พอ แค่นั้นแหละ